ช่วงเย็นบรรยากาศดีงามมากค่ะทุกท่านค่ะวันนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินวิวงามๆยามเย็นนะคะที่บ้านสวนทรายทองคลองแปดค่ะท่านค่ะที่นี่ถือว่าช่วงเย็นๆอากาศดีแล้วก็วิวดีงามมากค่ะพิกัดนี้เป็นที่ดินแบ่งขายค่ะทุกท่านค่ะแล้วก็เป็นราคาเบาๆคลองแปดหนองเสือปทุมธานีนะคะเข้าจากเส้นรังสิตนครนายกมาถึงหน้าแปลงเพียงแค่ห้ากิโลกว่าๆถือว่าสะดวกมากค่ะท่านค่ะที่ดินชุดนี้เราแบ่งเป็นขนาดสองร้อยตารางวาแล้วก็ขนาดหนึ่งไร่ค่ะทุกท่านค่ะแล้วก็ราคาเบาๆเนาะเอ่อสองร้อยตารางวา เจ็ดแสนห้าหมื่น หนึ่งไร่อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาทแล้วก็ที่ดีงามก็คือว่าทุกท่านสามารถแบ่งจ่ายได้ค่ะ ถนนหน้าแปลงของเราณตอนนี้เราลงเป็นถนนหินคลุกบดอัดแน่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางโครงการของเราจะลงไฟสามเฟสให้ค่ะท่านขานะคะมีไฟมีน้ำพร้อมหมดค่ะท่านขาถือว่าดีงามมากโครงการนี้ค่ะพิกัดคลองแปดหนองเสือเข้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกถึงที่แปลงนี้เพียงแค่ห้ากิโลกว่าๆสะดวกมากค่ะนะคะอยู่ตรงช่วงบึงบอน ยี่สิบสี่ทับหนึ่งค่ะอยู่ไม่ไกลจากวัดบึงบอนเข้ามาสะดวกมากค่ะท่านค่ะวิวดีงามมากค่ะนะคะแบบนี้เลยค่ะต้องเรียกว่าวิวงามๆยามเย็นนะคะมองเห็นวิวชายทุ่งสวยงามมากค่ะท่านค่ะที่ชุดนี้มีสองไซส์สองขนาดสองร้อยวา เจ็ดแสนห้าหมื่น หนึ่งไร่ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาทนะคะสดหรือว่าแบ่งจ่ายได้ค่ะนะคะพูดคุยเจรจากันได้ค่ะท่านขานะคะ ดีงามมากท่านไหนที่มองหาที่ดินเอาไว้ทำบ้านสวนเนาะบ้านสวนยามเกษียณหรือว่าซื้อเก็บไว้ก่อนในอนาคตก็คือเอาไว้เก็งกำไรได้นะหรือว่าท่านไหนที่อาจจะมองหาที่ดินในเชิงกึ่งเป็นเชิงธุรกิจก็ได้ค่ะนะคะเอาไว้ทำเป็นแบบว่าโกดังก็ได้ค่ะนะคะเนื่องจากว่าทางเข้าของเรานะคะที่ดินตรงนี้ถนนหน้าแปลงกว้างถึงเจ็ดเมตรค่ะท่านขานะคะยกเป็นทางสาธารณะซึ่งถือว่าสะดวกสบายมากค่ะนะไม่ว่าจะทำเป็น โคกหนองนาโมเดลทำเป็นบ้านสวนชายทุ่งบ้านสวนยามเกษียณหรือว่ากลุ่มพวกโกดังได้เลยค่ะท่านค่ะพิกัดคลองแปดหนองเสือเข้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกเพียงแค่ห้ากิโลกว่าๆค่ะนะคะสดหรือว่าแบ่งจ่ายได้นะคะคุยกันได้ทุกเงื่อนไขค่ะดีงามมากค่ะ ช่วงเย็นๆวิวงามมากค่ะท่านค่ะ